สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะ วันนี้มากับเค้กกล้วยหอมนะคะ หน้าปูดๆนูนๆแบบนี้เลยนะคะ วิธีทำไม่ยากค่ะ ใช้แค่ตะกร้อมือในการทำเองนะคะ ในชามนะคะมีกล้วยหอมนะคะ ใส่น้ำมะนาวลงไปในกล้วยหอมค่ะ ตามด้วยโยเกิร์ตค่ะ จากนั้นนะคะเราจะบดกล้วยหอมให้ละเอียดนะคะ สามารถใช้เครื่องปั่นนะคะในการบดก็ได้นะคะ เนื้อจะได้เนียนๆนะคะ อันนี้แล้วแต่ชอบนะคะ ในอ่างผสมนะคะมีไข่สามใบนะคะเปิ้ลใส่เกลือค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ วานิลานะคะเปิ้ลใส่เล็กน้อย จากนั้นนะคะเราจะผสมนะคะให้เข้ากันนะคะจนน้ำตาลทรายละลายดีนะคะ ไข่มีสีที่อ่อนลงและฟูขาวเล็กน้อยนะคะ สามารถใช้เครื่องผสมในการผสมก็ได้นะคะ มันผสมจนน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราจะใส่น้ำมันลงไปนะคะ ตามด้วยเนยละลายค่ะ ไข่จะต้องมีลักษณะฟูเล็กน้อยก่อนนะคะ ก่อนที่จะใส่ไขมันนะคะ ไม่อย่างนั้นไขมันจะนอนก้นนะคะ กวาดข้างอ่างก้นอ่างด้วยนะคะ ว่าไม่มีน้ำมันหรือเนยละลายนอนก้นนะคะ เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ใส่กล้วยหอมค่ะที่เราบดเอาไว้ลงไปนะคะ ทั้งหมดเลย วอร์มเตาอบเอาไว้นะคะที่ สองร้อยสิบ องศานะคะ จากนั้นนะคะผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะเพิ่งจะร่อนในส่วนของแป้งลงไปนะคะ แป้งเค้กนะคะ หรือแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ ผงฟูค่ะ เบกกิ้งโซดาค่ะ ร่อนรวมกันลงไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะผสมหรือตะล่อมให้เข้ากันดีค่ะ กวาดข้างอ่างขอบอ่างด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ปาดข้างอ่างขอบอ่าง ให้ดีนะคะ ปาดให้ถึงก้นอ่างแบบนี้เลยนะคะ จะได้ดูว่าส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดี ไม่มีส่วนผสมนอนก้นนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะตักใส่ถ้วยคัพเค้กเลยค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลใช้กระทงเป็นกระทงเคลือบนะคะ ธรรมดานะคะ แบบนี้นะคะ เราจะตักใส่กระทงนะคะให้ เหลือขอบขอบกระทงนะคะ ไว้สักหนึ่งเซนนะคะ ไม่ตักสูงมากนะคะ จะเทให้ดูนะคะว่าเปิ้ลใส่ประมาณนี้นะคะ เหลือจากขอบ กระทงนะคะ สักประมาณหนึ่งเซน ประมาณเท่านี้นะคะ ไม่ใส่เต็มกระทงนะคะ วางให้เขาห่างกันเล็กน้อยนะคะ จากนั้นนะคะเราสามารถนำเข้าเตาอบได้เลยค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะ สีเหลืองทองน่าทานมากๆค่ะ จากนั้นนะคะเราจะพักให้เย็นสนิทเป็นอุณหภูมิห้องนะคะ ก่อนนะคะ ค่อยจัดเก็บนะคะ